แม่นแม่น
แต่ว่าตัวนี้นั่นตอนนั่งเอาน่ะ มีอยู่ตอนที่ว่าเรานิมิตเห็นอยู่หน้าปู่ ก็เลยว่าอั่น มันก็เป็น
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ต่องวดระวังนี่เด้
อืม
เอาปากกาซ้ำไหม เจ๊
อันนี้นี่เลขเจ็ดนี่
บ่มีขาตั้งกล้อง
เลขเจ็ดนี่อัน มาลางแล้ววะ เลขเจ็ดนี่มาลาง
โอ้ยย่ำคำย่ำแรงแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้
เขียน
อันนี้
มาเดี๋ยวขอขอซ้ำกัน
เดี๋ยวเขียนก่อน
อันนั้นอันนี้อันนั้นอันที่อันนั้นนั่นเป็นนั่นเป็นไปในคาบพระโต้งแต่ว่าสายตาบ่แม่นพระโต้งสายตาเป็นสายตาปู่กุดแห่
อืม
อันเป็นฝันหรือเป็นอหย่างจ้ะ
เป็นนิมิต
เป็นนิมิต
บ่ว่าฝันกับบ่แมนว่าบ่ฝันกับแมน
อืม
จังใดล่ะเป็น ลอยองลงองลงมาหยุดจะ
อืม
ลอยองลงลงมาหยุดจะจังซี่นะแล้วบัดที่นี่เพิ่น ไปยืนเพ้อเล่ออยู่ข้างหน้าก็เลยถามว่ามาหยัง
อืม
อันการ งวดนี้นั่นแปด เก้าศูนย์เด้อโยมแม่ว่าสั่นว่า
อืม
เป็นเพิ่นไปนะก็เลยว่าอั่นแต่ว่าสายตาน่ะเป็นสายตาปู่กุดแห่
อืม
แต่ว่าอั่น ล่างน่ะเป็นล่างผู้นี้ก็เลยเขียน
เป็นในร่าง อืม
พระโต้งบวกปู่กุดแห่
โอ
<laughs> เขาเขียน
้
เขาจะ
อืม
เฮ็ดแบบง่ายๆพระโต้งบวกปูปู่กุดแห่
อืมแต่ว่าเป็นอันในปูกุดแห่แต่ว่าเป็นร่างของ
เป็นล่าง
หลวงพี่โต้ง
แมนเป็นล่างลงที่โต้ง
พระโต้ง ค่ะ
จ้ะ แต่กับบ่ท่านได้ฟันธงเด้อพี่น้อง
โต
แต่ว่าให้ให้เบิ่ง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 พิไว้ถ้าพิจารณารอบพร้อมกันกับรอบแรก
ค่ะ
อัน เว้ารายละเอียดให้ฟังไหมนะคะเจเจได้มาจังใดก็ค่ะเว้าที่มาให้ฟังมานะ
อันนี้ได้ตั้งแต่ตองวด คือจมจมปากนี่ละ
ค่ะ
อัน ได้เลขสามตัวกับบ่มีปัญญาซื้อน้ำเพิ่นจมปากอยู่เฮียนนะ
โอ้
ผู้แฟนล่ะจมว่าอั่นคักโอ้คักได้เลขสามตัวกับบ่ได้น้ำเพิ่นที่จริงแล้วสิได้บ่แม่นหน่อยดิเนาะว่าซั่นว่า
ค่ะ อืม
บัดนี้ยามคืนมาก็เลยฝัน ที่แรกบ่ทันได้ฝันดอกนั่งนั่งคุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน งาบักย่อมอยู่หน้าบ้านนะบักย่อมขูโคบลงงาเดียว
อืม
ก็เลยว่าเอาคือเป็นจังซี่ เขาเลยว่าบ่อนผีหลอกหลอกบอก ก็เลยย่างเข้าไปในอัน ในอันบ้าน เข้าไปในบ้านแล้วบัดที่นี่ก็เลยพัก ก็เลยค่าคิดอยู่นะว่าบ่แม่นปูมาอีกบ่สันดีความคิดนะเพราะว่าอยู่ซื่อๆงาบักย่อมมันคือจังอันโลนงาเดียวนะ
อืม
บัดยามมื้อแรงมากก็เลยเพิ่นเลยมาเว้าสู่ฟังว่าอัน อัน เลขอัน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ห้าศูนย์หนึ่งนั่นนะ กับเจ็ดหนึ่งนั่นนะ แล้วว่ามึงไปซื้อลอตเตอรี่เอาเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวแล้วว่า
อืม
กับเก้าศูนย์หนึ่งนี่ เขาสีล็อกเลขแล้วว่า
อืม
แล้วว่า เอาแล้วว่าเขาสีล็อกเลขว่าซั่นว่า เขาก็เลยว่าเอา คือว่าบ่ให้ซื้อบ่ให้ซื้อมึงก็จมไปซื้อเอาลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งบ่ต้องเอาดอกว่าซั่นว่า
อืม
อืมบัดนี้ขึ้นอันมือรุ่นมามาตัวนี้ ลอยองลงองลงมาหยุดจะ ลอยองลงลงมาหยุดจะตัวนี้
หยุดเลขเจ็ด
แมน หยุดหยุดตัวเดียวนี่มีตัวเดียวโคโลสักพักหนึ่งผู้นี้พันยางเข้าไป
ค่ะ อืม
ย่างเข้าไปก็เลยถามว่า มาหยัง ดึกดื่นเที่ยงคืนก็เลยถามว่ามาหยัง เลยว่างวดนี้แปดเก้าศูนย์เด้อโยมแม่ว่าสั่นว่า
อืม
ก็เลยเขียนไว้เลย
ไม่ฝันแม่นบ่
นิมิตแบบ
อ๋อนิมิต
เครื่องรับเครื่องตื่น
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้มากับบ่มาในในโตจากของนี่แต่ว่ามาในสะแต่โตนี่แมนแต่ว่าสายตานี่เป็นปู่กุดแฮ
อืม แม่นแต่ล่าง
นั่น แมนตะล่าง ก็เลยอั่นเขียนไว้ว่าพระโต้งบวกปู่กุดแห่นั่นนะ <laughs> เฮ็ดรายละเอียดไว้พร้อมยามเว้าคลิป
โอ้ ค่ะ
ฝันว่าจังไดก็ที่แรกนะ
มันจัง
นั่นมาบ่พร้อมกันเว้า
เอา มา
มาบ่พร้อม
อีก
บ่พร้อมกัน
กันเด้
ตัวนี้ตัวใดตัวนี้บ่ตัวตัว
ไปนั่งทายแต่โดนแล้วเด้
ก็บ่เอิ้นข่อย
นี้นี่
จานศิลป์ยังเบิ่งอยู่
ตัวนี้นี่ฝันว่าเพิ่นอันที่แรกนะบ่ฝันแต่ว่างานบักยมมันขู บึ้มลงเทียเดียวนะว่าพี่หลอกหลอกกูแล้ว
อ่าตัวห้าศูนย์หนึ่งนี่บ่
แม่นตัวนี้
โอ้นี่สาม
ปูเราไปบอกในความฝันตัวนี้ ก็เลยว่าอัน อันกับมันกับตัวเดียวกันกับที่พ่อเขียนให้พระโต้งมือเลขที่ออกกันต้นนั้นนั่น เพิ่นเลยว่านั่นล่ะกูให้ต่องวดเพิ่นวางซี่
อืม
อืม
ให้ซื้อเกตหนึ่งกับอันตัวนี้
อืม
กับตัวนี้ เพราะว่าเขาสิลอกเลขงวดนี่เพิ่นว่า
อืม
อืม
กับเพิ่นเว้ามาเนาะอันนี้ก็คือคำเพิ่นเว้า
จ้ะ
บัดนี้โตทั้งเทิงนี่ เป็นนิมิตลอยองค์ลงองค์ลงมาแล้วก็หยุดจะลอยองค์ลงลงมาก็หยุดจะไล่หนีปันไดก็กลับมานี่มันเป็นเลขเกตตัวเดียวนี่
อืม
ก็เลยคิดว่าสิเป็นตัวนี้บ่
อืมอืมแม่น
อืม
ก็เลยสิคิดเป็นกับ อีกอันนึงก็สิเป็นเจ็ดเจ็ดเพราะว่ามันมีตัวเดียว
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเป็นตัวนี้บ่นะบัดนี้ผู้นี้พันยางงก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 ไป ไปยืนจึกลงบัดที่นี่ก็เลยว่าเอา มาอีหยังละบัดที่นี่เดือกดื่นเที่ยงคืนน่ะเลี้ยวขึ้นไปเบื้องหน้ามันสายตาผันบ่แมน
อืม
สายตาผันเป็นสายตาปูกุดแฮ
ลงมาถือกับไปนะ
อันแปดเก้าศูนย์ด้วยโยมแม่งวดนี่ว่าสั่นว่า
ข่อยบ่เห็นเว้ย
ค่ะ
เออแต่บ่ทันได้มั่นใจ ก็เลยว่าเลขปู่กุดแห่ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจคือว่าแต่ถ้าถ้าเบิ่งรอบสุดท้าย
เจ้าเศร้าทายหรือบ่
ว่าเขาก็ทายเล่นไปอยี่นี่แหละ
เพราะว่า ข่อยน่ะมันฝันบ่ค่อยแม่นจังซี่นะแต่ว่า คือมันเพิ่นไปจังใดสันเด้ นี่ล่ะ
อื
เออเจ้าเศร้า
ม
อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟังเป็นเป็นพระโตงไปในเป็นปู่กุดแห่มะไปในคาบไปในร่างพระโตงแต่ว่าหังบ่แม่นสายตาเพิ่น
โอ้
หังเป็นสายตาปู่กุดแห่ แต่ว่าเราก็บอกว่าเราสิให้อยู่วัดนี้สามสามงวดเราเว้า
ยังขาวแห้งเหลี่ยมบาดนี่ เออ
เราบอกว่าสิให้อยู่วัดนี้สามงวดแล้ว
สามงวด
หลังจากเข้าพรรษาแล้วเราสิอยู่พุ่นเพราะว่าเราสิไปไสมาไสยากเพราะว่าเข้าพรรษาเขาเจ้าก็สิจำพรรษา
สิให้อยู่วัดป่าบุรพารามนี่สามงวด
แมน
อืม
ให้สามงวดแต่ว่ามือมือคืนนี่มาเว้าว่า ว่าเขาสิล็อกเลขมันแต่ว่าสิบ่ได้สองตัวบ่ว่าสั่นว่าเว้ากับข่อยนะ
ล็อกก็สิถือชุดนี้แหละ
อืม
ข่อยก็เลยว่า
ล็อกให้ถือชุดนี้
ล็อกให้ถือสุดนี่บ่
ครับ
สาธุ ก็เลยว่า มันนั่นเป็นเลขโตนเก้าที่อันเพิ่นเขียนให้พระตรงอันมือที่มือที่เลขสิออกนะที่เรามาวงกลมให้หมู่นะนั่นน่ะ
อืมอืมแม่นแม่น
แต่ว่าตัวนี้นั่นตอนนั่งเอาน่ะ มีอยู่ ตอนร้อยอันตอนที่ว่าเรานิมิตเห็นอยู่หน้าปู่ ข่อยเลยว่า มันก็เป็นตัวเดียวกันกับที่อันพอเขียนให้พระโตงเพิ่นนั่นตัวเราก็เลยว่านั่นล่ะกูให้ต่องวดระวังสิ
ค่ะ
แต่เราสิบังเฮาบ่ท่านล่ะ
ไม่มีใส่เลยตอนนี้น่ะ
มีซ้ำนี่ล่ะ ก็เป็นตัวเดียวกันล่ะนี่แต่มันเปลี่ยนแต่ทางหน้าซื่อๆอืม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็มาเป็นตัวนี้คือเก่านี่นี่
ค่ะ เก้าศูนย์นี่ติ
เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ก็มาเป็นตัวทั้งหน้าของเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง
แต่ว่าคันคันคันเฮาตีตีตีซื้อขึ้นซื้อลงนั่นก็สิเป็นแปดเก้าหนึ่งเด้เพราะว่าเป็นคนไปบอกเนาะก็ต้อง
ค่ะ
แต่บัดนี้พันเป็นพระไปบอกเฮาสิตีว่า
คือพระคือพระอาจารย์โต้งนี่ไปบอกเจ้า บอกไปบอกเจ้ามันบอก
ในร่างพระอาจารย์โต้ง
เออไปในร่างพระอาจารย์โต้งแต่
ไปในร่างละ
อืม
ว่าสายตาบ่แม่นพระอาจารย์โต้ง
อืม
โอ้มืดบาน
สายตาเป็นปู่กุดแห่
อืม
สายตาอยู่ในอยู่ในนิมิตน่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือบ่แน่แล้วหาเราเพราะว่าตอนนี้ทางพระอาจารย์โต้งทางวัดป่าบุรพารามเพิ่นต้องการอยากจะสร้างเมม เพิ่นต้องการอยากจะสร้างเมมอยู่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เนี่ย
คือว่าเปิดไฟหมองนี้แน่น้อยนะ
นี่ครับ พี่น้องนะครับนี่ คือเมี่ยมเพิ่นหลังไม้เพิ่นต้องการอยากจะเฮ็ดจะสร้างนะครับ พี่น้อง
มันก็สำรวจเนาะอันเก่า
เนี่ย
อืม
สำรวจ
หลังเก่าสำรวจนะครับเฮ็ดจังใดสิมีงบประมาณสร้างว่าซั่นเราว่าเรามาปรึกษาอย่างพระอาจารย์ตรงก็ได้
เริ่มชำรุดแล้ว
อืม
กันห้าพี่น้องหามีโชคมีลาภในจำนวนเลขชุดนี้พี่น้อง
อันนี้เราบอกซื้อลอตเตอรี่เด้อนี่เด้อ
อ่า
นี่ซื้อลอตเตอรี่
นี่ครับ
เป็นเลขหน้าเลขหลังมันบ่เจ
ไว้ เลขหน้าเลขหลัง
อันนี้บ่ทันได้แม่นของพระโต้งดอกตัวเลขนี่เนาะ
บ่แมนบ่แมน
ครับบ่แม่นแต่ว่าเกตวงไปเห็นคล้ายๆกับเรา
อืม อืม
แม่นบ่
แม่น
เว้ากันแบบเป็น
คือคือคือฝันตองวด อันนี้เกตูฝันตองวด
ค่ะ
อืม
ฝันว่าปูน่ะเพิ่นไปคุยน้ำน่ะเพิ่นว่าให้มึงหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ บ่แมนเลขท้ายสามตัวบ่แมนเลขอันท้ายรางวัลที่หนึ่งเราบอก แต่ว่าเลขสองตัวน่ะเป็นเจ็ดหนึ่งเราบอก
อืม อืม
อันนี้ให้มึงไปซื้อเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวไว้เด้อว่า มึงอย่าจมหลายแล้วว่า
อืม
อืม
นี่
โอ้ยสาธุสาธุเด้อให้เป็นความจริงเด้อเกตูเอ้ยเจ้าให้ฝันแม่นๆให้พี่น้องมีโชคมีลาภนำกันเด้อเพิ่น
สาธุ ได้มาเฮ็ดมาสร้าง
เพิ่นสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
สร้างพระอาจารย์แล้วก็นี่มาพอพอมาเบิ่งอันนี้ให้แน่ว่าจักเฮ็ดจังใด
อืม
ก็อุกอังนะครับกันพี่น้องมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเด้อครับเด้อนี่ครับ
อืม ถ้าเทียได้รางวัลใหญ่
อยากจะ ครับ
ก็บ่แน่ดอกมันก็มีหลายรางวัลเนาะนี่
ครับ งบประมาณก็สิหลายแสนอยู่ที่เนาะครับนี่เมี่ยม
ล้าน
เป็นล้านนะครับแต่ว่าเป็นล้านกับบ่เหนือบาก็แรงดอกเนาะก็โชคดีกันนะครับ
ละบาทสองบาท
ก็ตัวละบาทสองบาท
โอ้
อ่
มาแล้วบาด
ล้านคนก็
า
ไฟ
นี้แสง
ล้านบาท
มาแล้ว
สว่างมาแล้ว
นะครับนี่ครับ
พี่น้องมัน
พี่น้องโอ้ย
ไฟมาแล้ว หุงจะเลยครับ
ล้านคนกับล้านบาท
ครับบาดนี้เห็นชัดเจนแล้ว
ล้านบาทกับล้านคน
อืม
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 ชัดเจนมากเบิ้งคัก
ครับ
อืม
เบิ่งคักๆให้เจตูเล่าสายให้เบิ่งคักๆบาดนี้
ๆแต่ อืมแต่ว่า เพิ่นว่าลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ
โอ้เพิ่นบอก
ลอตเตอรี่เลขหน้าสามโตเลขท้ายสามโต
เว่าเน้นย้ำคำฝันก็คือคล้ายๆกับพระอาจารย์ตรงไปบอก
โตข้างเทิงนี่เป็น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 พาอาจารย์โต้งแต่ว่าสายตาเป็นปูกุดแฮ
อืม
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 ตัวเลขตัวใดล่ะครับที่ว่าเป็น
อันเลขเจ็ด
นั่นน่ะตัวเทิงคือหยัง
กับอันเจ็ด อันเลขเจ็ดตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันสิอยู่ลาง
ครับ
แต่มันก็มาตรงกับตัวนี้ได้เหมือน
ครับเจ็ดหนึ่งบอกครับ
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่แหละแล้วตัวนี้มันอันเพิ่นบอกเราตัวนี้นี่เป็นร้อยมาเป็นนิมิตร้อยองค์ลงองค์ลงองค์ลงมาแล้วก็หยุดจะ
ครับ
องค์ลงองค์ลงมาแล้วก็หยุดจะหยุด
อืม
ไล่หนี้จักว่าจักเทียก็กลับมาตัวเก่า
อืม
อืม
แต่ว่าตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่เป็นพระพระอาจารย์โต้งนี่เป็น ไปยืนอยู่แล้วบอกว่าอันเก้าอันแปดอัน แปดเก้าศูนย์โดยโยมแม่งวดนี่ว่าสั่นว่า
ค่ะ
ก็เลยเลี้ยวขึ้นไปเบื้องหน้าแต่ว่าหังเป็น เป็นเป็นเป็นหุ่นเล่าเป็นหน้าเล่าแต่ว่าหังเป็นสายตาปูกุดแฮ
โอ
อืม
อื้ ม
นี่เพราะเพราะว่าได้เขียนไว้บวกเลยนี่พระโต้งบวกปูกุดแฮไว้
ค่ะ
จนได้เขียนว่าจังซี่
แมนมันฝันสุขึ้นแหม่มันก็เลยเขียนไว้จังซี่ไป
อืม
ค่ะ
โซกันสุขึ้นเนาะ
อ
อืมื
ม
อืม
เอาสาธุให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
ก็เลยฝันนั่นไว้ อ่า
ให้
ให้ได้เฮ็
นี่ล่ะ
เป็นอยังบุญ
ดได้สร้างนำกัน
แต่ถ้าผู้สีรูดนะก็รูดเจ็ดนี่ล่ะคันผู้มักรูดนะ
ค่ะ
โอ้มักรูดรูดเจ็ดดิเจ
รูดเจ็ด จ้าฟัน
เฉพาะล่างแม่นบ่เจตู
เฉพาะล่างล่าง
จ้ะ
ล่างนี่รูดเลยรูดเจ็ด
ค่ะ
เอาถ้าพี่น้องโชคดีนะครับ
ง่ายๆ
เพราะว่าถ้าเป็นบุญบารมีของปู่กุดแห่แล้วคือบารมีของปู่สามปู่
คันเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีเพิ่นก็สิอั่น
ครับ
เพิ่นก็สิให้เท่าไหร่เนาะ
ให้สร้างถ้าเฮาถ้ารอเบิ่งว่าขันน้ำมนต์สิออกมาตรงตัวนี้บ่
อืม ขันน้ำ
ถ้าขันน้ำมนต์ออกมาตรงตัวนี้ เฮาก็จังจวดจาดฟาดบึ้มคือตอนนี้เฮาเอาไปเสียงเสียงเบิ่ง
กันห้าขันน้ำมนต์มาตรงตัวนี้มันสิซื้อได้บ่ล่ะคือบ่ซื้อไปก่อนรถ
ค่ะ
ห่วยจักแล้วเด้อ
จัดไว้ก่อนรถเนาะ
แต่ว่าคนก็ตามหลาย
แต่ว่าคันซื้อ
ค่ะ
ทุกงวด
ไว้ก่อนนี่มันสิได้มาเฮ็ดมาสร้างนี่นี่เนาะ
อืม
แม่นยุ่นแล้ว ซื้อไว้ก่อนกับพากันตีเอาพร้อม
แปดเก้าศูนย์นี่เนาะ แต่ ค่ะ
เพราะว่าบางที่เพิ่นอาจสิบางน้ำเพราะว่า แปดเก้าศูนย์เด้อโยมแม่งวดนี่ว่าสั่นว่า
ศูนย์อีกแล้วเนาะเลขงวดนี้ก็ได้
อืม
แม่นแต่ว่าเพิ่นหังเป็นพระ เป็นเป็นคนบอก เฮาก็ต้องเอาขึ้นแม่นบ่
อืม
ส่วนมาก ตีขึ้นตีลงจังซี่นะ
ครับ ส่วนสามสามสี่ชุดล่างนี่ได้สามชุดล่าง
อันซุ่มนี่นี่เพิ่นไปบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้มึงมึงอย่าจมหลายแต่ตองวดพุ่น
แต่ต่องวด ค่ะ
โอ
ผู้ผัว้น่ะจมว่าได้เลขสามตัวก็บ่มีปัญญาซื้อโอ้กูละอุกละอัง
อืม อืม
น้ำอีนางอันนี้ว่าซั่นว่าผัว
อืม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ที่เนียน เพิ่นก็ย่ามขึ้นมานั่นนั่งคุยโทรศัพท์อยู่กับเบิกทรัพย์หน้าขี้เป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ
ค่ะ
อยู่หน้าบ้านนะ งาบักย่อมโคบลงข้างเดียวเอ้า บักย่อมมีหยังคือขูข้างเดียวซั่นว่า
หักบ่งาหักบ่
บ่บ่หัก
มีแต่หน่วยถูลง
มีแต่หน่วยขูลง
อืม
เอ้โบเบาผ่านโทรศัพท์มาก็เลยว่าผีหลอกเจ้าเราย่ายว่าซั่นว่า
อืม
เบาแล้วแล้วเอาซ้ำนี่ล่ะอันเอี้ยที่เขาไปเบิ่งเอไปเบิ่งอันของในเฮียนกันดังแท้ย่านนะ
อืม
ก็เลยเข้าไปก็เลยไปคุยกับนายโก บัดที่นี่ย่ำมือแรงมากก็เลยมาฝันว่าเราไปบอก
อืม
ซื้อเอามึงอ่ะแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่เด้อมึงซื้อเลขหน้าเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวไว้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกตัวนี้น่ะ ห้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าตัวนี้นี่ เกตูนี่เขียนผิดก็เลยเอาเลย
โอ้
อืมเพราะว่าอันกับตัวนี้เลขสองตัวนั่นมึงซื้อเกตหนึ่งระหว่างซี่ ผู้เมียขึ้นก็เขียนบับรถแล้วเขียนไว้เลย
อืม อืม
โอ้ที่จริงเป็นห้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์หนึ่ง
เลย จ้า
เก้าศูนย์สองนั่นเขียนผิด
เขียนผิดอืมเขียนผิด
โอ้ก็เลยเอาเลยเนาะ
จ้าแต่มันเป็นเป็นเลขอันปูเป็นปูกุดแฮเป็นคนเบา
ค่ะ
อืม
ปูกุดแฮเป็นคนเบา
วันนี้ ค่ะ
แต่อันนี้นี่เป็นปูกุดแฮกับพาโตงไปในคาบเดียวกันไปในรางเดียวกัน
อืมเอา
ไปบอกตัวนี้แต่ตัวนี้นี่เป็นร้อยองค์ลงองค์ลงมาหยุดจะองค์ลงองค์ลงมาหยุดจะ
อืม
คือยังแบบว่า
อืมเอาขันปูอยากให้เฮาสร้าง
นี่แหละ บัดนี้กูให้
ห้าศูนย์หนึ่งบ่
แมนกูให้แต่ตองหวดพุ่นระหว่างสี่นี่ตัวนี้
ค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งสิครับ
แมนหาศูนย์หนึ่งกับเจ็ด
กับเจ็ดหนึ่ง
กับเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งนี่ คือ
อืม
ข่อยเป็นผู้บอกว่าเอากับพ่อเขียนให้พระโต้งมือเลขสีออกกันเด้เราเลยบอกว่ากูให้ตองหวดระหว่างสี่
อืม
อืมครับครับ
มึงซื้อเอามึงแต่ว่ามึงไปซื้อลอตเตอรี่เด้อว่าเพิ่นบอก นี่คัน
อืม
ค่ะ
ถามถามว่าเจตูมักตัวใดคือมักตัวนี้
ค่ะ
อืม
ห้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เออแต่ว่าคันว่าซื้อลอตเตอรี่ก็ มันก็นั่น หรือว่าตัวนี้เพิ่นสิมาให้รางวัลที่หนึ่งก็บ่ฮู้จัก แต่ก็
ค่ะ
เฮาก็ต้องไว้ถ้าเบิ่งขันน้ำมนต์พร้อม ถ้ามาตัวเดียวกันนี่ก็จวดจาดเลย
ครับขอบคุณเจตัวหลายๆนะครับ
ค่ะ
จ้าจ้าก็คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
ทาง
จ้าวันที่
เจตูก็เคยให้โชคให้ลาภอยู่ที่งวดที่ผ่านมาเราก็โชว์เลขนะเราเป็นผู้จับ
ครับ
อ่าสมมติเลขให้โชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
วัน วันวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง